การมาของอโมริมจะประสบความสำเร็จได้ถ้าว่าคุณทำ4สิ่งนี้ที่ผมจะได้กล่าวถึงในเกมเองละเลงข่าวติดตามไปพร้อมๆกันครับ
เชียร์บิ๊กแมตช์ต้องมีบิ๊กแบ็คข้าวเกรียบ PR บิ๊กแบ็คอร่อยเข้มเต็มซอง
การที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปลี่ยนกุนซือมากถึง 6 คนนะครับ แล้วก็ไม่ได้รวมกับกุนซือขัดตาทัพนะฮะนับตั้งแต่เซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันเขา retire ไปเนี่ย คือถ้าเรานำเสนอข้อดีข้อเสียของพวกเขาแต่ละคนมาคัดกรองเนี่ย เอามาแบบมาลองคัดกันหน่อยซิว่ามันเป็นยังไงเนี่ยกับการเปลี่ยนผู้จัดการทีม 6 คนเนี่ยนะครับ ต้องบอกว่ามันเป็นจำนวนที่มากพอสมควรเลย ที่ทำให้เราจะได้ตกผลึกออกมาได้นะครับว่ามีสิ่งไหนบ้างที่เหล่า Red Army เนี่ยต้องการจากกุนซือคนต่อไปของพวกเขา เพื่อจะได้ยุติวัฏจักรการตามหาคนที่ใช่กันนี้สักทีนะครับ ก็ไม่มีใครรู้นะครับว่ารูเบน อโมริมเฮดโค้ชคนใหม่ที่อินีออสเลือกเข้ามาเนี่ยท้ายที่สุดเขาจะเป็นคนที่ใช่เป็นตัวจบอย่างที่อาจารย์หลาเขาบอกหรือเปล่า หรือว่าเป็นตัวจบอย่างที่คุณเบลเขาบอกหรือเปล่านะฮะบางทีเนี่ยอโมริมอาจจะเข้ามาแล้วกลายเป็นตัวเลือกที่ใช่ ตัวเลือกที่โอเค หรือบางครั้งเนี่ยก็อาจจะเป็นอีกคนที่ก้าวเข้าไปเหมือนกับ loop เดิมๆนะครับคือมาแล้วก็วูบวาบโดนด่าแล้วก็จากไปดังนั้นวันนี้นะครับเราก็เลยหยิบ4หัวข้อมาประเมินนะครับว่าถ้าหากคุณจะเป็นคนที่ใช่ในฐานะกุนซือผีแดงเนี่ยคุณต้องมีอะไรบ้าง ข้อแรกครับคนที่ใช่ในแง่ของอัตลักษณ์ครับหนึ่งในปัญหาที่ทำให้แมนยูไนเต็ดเสียเวลามากกว่า 10 ปีในการตามหาคนที่ใช่ คือหลังจากหมดยุคเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันแล้วก็เดวิดเกลเนี่ยนะครับ พวกเขาเลือกใช้เอ็ดวูดเวิร์ดบุคคลที่ไม่ได้มีความรู้เรื่องฟุตบอลมากพอ มาทำหน้าที่บริหารงานด้านฟุตบอลของปีศาจแดง แล้วก็แต่งตั้งจอห์นเมอร์เทอร์อดีตผู้ช่วยของเอ็ดวูดเวิร์ดมาเป็นผู้อำนวยการกีฬาคนแรก ซึ่งก็ไม่ได้แก้ปัญหาได้ดีขึ้นนะครับ แน่นอนนะครับว่าผู้บริหารที่ถูกแต่งตั้งมาเนี่ยมันอาจจะได้กินบุญเก่าอยู่บ้าง แต่เมื่อเวลามันผ่านไปเรื่อยๆเนี่ยองค์กรก็เริ่มชิบหายมากขึ้น และสุดท้ายเนี่ยนะครับมันก็ต้องนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงครับ คือต้องบอกแบบนี้ครับ เรื่องใหญ่เลยเนี่ยคือแมนยูไนเต็ดในยุคเซอร์อเล็กเนี่ยเขาเคยมีสไตล์การเล่นที่เป็นเอกลักษณ์ครับ แต่พวกเขาเนี่ยดันไม่ได้ใช้เอกลักษณ์นั้นไว้เป็นแม่พิมพ์ในการเลือกผู้จัดการทีมเหมือนกับองค์กรองค์กรหนึ่งเนี่ยนะครับมีอัตลักษณ์มีตัวตนของตัวเองอยู่ตลอดนะครับแต่อยู่ๆเนี่ยนะครับพอผู้บริหารเซตใหม่เข้ามาเนี่ยก็ทลายอัตลักษณ์พวกนั้นไปเพื่อล่อเอาเงินเข้ามาสู่องค์กรอะไรแบบนั้น มันเป็นการหารายได้อะครับว่ากันตรงๆนะฮะตลอด 11 ปีที่ผ่านมาครับเราจึงเห็นผู้จัดการทีมหลายคนหลายสไตล์หลายแท็กติกมาเป็นกุนซือของปีศาจแดง จากการบริหารของบอร์ดบริหารที่ล้มเหลวชิบหายเลยเนี่ยนะครับเราก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเอ๊ะเมื่อไหร่มันจะเปลี่ยนสักทีทีนี้พอถึงเวลามันเปลี่ยนแล้วเนี่ยเราก็เลยต้องมาพูดเรื่องนี้กันนะครับขออนุญาตยกตัวอย่างครับมันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาครับมันเกิดขึ้นกับลิเวอร์พูลฮะคือลิเวอร์พูลเนี่ยนะครับเขามีกุนซือที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของพวกเขาก็คือเจอร์เก้น คล็อปใช่ไหมครับก็ตัดสินใจบอกลาทีมไปเพราะว่าหงส์แดงลิเวอร์พูลเนี่ยก็มีอำนาจมากเพียงพอที่จะหากุนซือ big name เข้ามาสู่ทีมได้นะครับแต่ว่าพวกเขากลับเลือกไม่ทำแบบนั้นครับพวกเขามองเห็นแม่แบบของสไตล์การเล่นที่คล็อปวางเอาไว้และลิเวอร์พูลเองเนี่ยก็มีทีมคัดสรรบุคลากรสำหรับภารกิจค้นหาใครก็ตามที่สามารถสานงานต่อภายใต้แม่พิมพ์ของคล็อปต่อได้ ก่อนที่พวกเขาก็จะตัดสินใจนะครับไปเอาใครก็ไม่รู้เพราะว่าเราก็ไม่รู้จักครับอาร์เนอร์ชล็อตอะไรเนี่ยไม่เคยรู้จักเลยครับไปเลือกอาร์เนอร์ชล็อตเข้ามาสู่ทีมลิเวอร์พูลครับปรากฏว่าณวันนี้เราอาจจะไม่ได้สามารถใช้คำว่าใช่ได้ แต่ว่าก็เริ่มต้นได้อย่างยอดเยี่ยม เขาไม่ได้เลือกคนที่ดังที่สุดครับพวกเขามีผลงานที่ค่อนข้างโอเค มีอัตลักษณ์ของตัวเองที่ยังคงอยู่ไว้ได้ แม้ว่าจะไม่มีเจนคล็อปอยู่ข้างสนามแล้วก็ตาม ซึ่งนั่นแหละครับคือปัญหาของยูไนเต็ดตลอดหลายปีที่ผ่านมาครับ พวกเขาไม่มีแม่พิมพ์ครับในเช่นการเลือกหลุยส์ฟานกาลเข้ามา ฟานกาลเนี่ยชื่นชอบการเล่นบอลแบบครอบครองบอลครับ possession บอลเอาไว้ แล้วก็สามารถเปลี่ยนให้ยูไนเต็ดกลายเป็นทีมที่ครองบอลได้เก่งที่สุดในพรีเมียร์ลีกนะครับ มีสถิติการครองบอลเหนือกว่าคู่แข่งก็จริง ฟานกาลเนี่ยถูกมองว่างานของเขาประสบความสำเร็จส่วนหนึ่งนะครับ แต่สุดท้ายแล้วครับการครองบอลเอื่อยเฉื่อยก็ถูกแฟนๆตัดสินว่ามันน่าเบื่อครับ เพราะถึงแม้จะครองบอลเหนือคู่แข่งแทบทุกเกม แต่เปอร์เซ็นต์การครองบอลไม่สามารถแลกเป็น 3 คะแนนได้นะครับ และนั่นไม่ใช่สไตล์การเล่นที่แมนยูไนเต็ดคุ้นเคยครับ ซึ่งแน่นอนว่าฟานกาลก็สอบตกเป็นที่เรียบร้อย หรือจะเป็นโชเซ่มูรินโญ่ครับ แฟนผีทุกคนก็ต่างดีใจที่ได้กุนซือรายนี้เข้ามาครับ เพราะถ้าพูดถึงมูรินโญ่เนี่ยมันแทบจะการันตีถ้วยแชมป์อยู่แล้วนะครับ และสุดท้ายมูรินโญ่ก็รังสรรค์ถ้วยแชมป์ให้ยูไนเต็ดได้มากถึง 3 รายการ แต่ว่าด้วยสไตล์การเล่นของเขาที่เน้นเกมรับเป็นหลัก มันสวนทางกับความต้องการของแฟนๆครับบวกกับผลงานช่วงหลังก็ย่ำแย่ และก็ทำให้มูรินโญ่กระเด็นตกเก้าอี้ไปอีกคนหนึ่ง มอยส์ก็เล่นแบบหนึ่งฟานกาลส์ก็เล่นแบบหนึ่งมูรินโญ่ก็เล่นแบบหนึ่งโซชาที่คนว่ากันว่ามี DNA ของเซอร์อเล็กอยู่ก็เล่นอีกแบบหนึ่งในขณะเดียวกันเทนฮากก็เป็นอีกสไตล์หนึ่งครับไม่มีแม่พิมพ์ไม่มีสไตล์การเล่นไม่มีอัตลักษณ์ที่ชัดเจนความต่อเนื่องก็ไม่มีและคุณก็วางแม่พิมพ์ไม่ชัดด้วยแหละครับโค้ชแต่ละคนแนวทางการเล่นไม่ตรงกันสักคนส่งผลให้เมื่อโค้ชคนใหม่เข้ามาเนี่ยเขาก็ต้องเลือกที่จะล้างนักเตะจากโค้ชคนเก่าเพื่อเลือกนักเตะที่ตรงกับสไตล์การเล่นของตัวเองเข้ามาให้ได้และสุดท้ายครับยูไนเต็ดก็ต้องเสียเงินหลายร้อยล้านปอนด์เพื่อซื้อนักเตะกลุ่มใหม่ตามที่โค้ชคนใหม่ต้องการแล้วก็โละนักเตะของโค้ชคนเก่าทิ้งไปซะอย่างนั้นทั้งที่บางคนเนี่ยก็เพิ่งซื้อมาไม่นานนะครับปัญหาแบบนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นวนไปวนมาไร้ที่สิ้นสุด ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าการเลือกรูเบน อโมริมเข้ามาเนี่ยอินีออสเขามีแม่พิมพ์ที่ชัดเจนหรือเปล่าหรือว่าต้องการให้เขาเข้ามาสร้างแม่พิมพ์ใหม่กับแมนยูไนเต็ดไปเลยเพราะแม้แต่อโมริมเองก็ยอมรับตามตรงนะครับว่าไม่สามารถนำสไตล์การเล่นของสปอร์ติ้งมาใช้กับแมนยูไนเต็ดได้เต็ม 100% จุดนี้เนี่ยก็เป็นสิ่งที่เราต้องดูกันยาวๆภายใต้ยุคสมัยของอโมริมครับนี่คือหัวข้อแรกหัวข้อที่2ครับคนที่ใช่ในห้องแต่งตัวหนึ่งในปัญหาที่ไม่รู้จักจบสิ้นเสียทีคือสิ่งที่เกิดขึ้นในห้องแต่งตัวของแมนยูไนเต็ดนะครับต้องบอกว่ามันเคยเป็นห้องแต่งตัวที่ศักดิ์สิทธิ์เต็มไปด้วย passion เต็มไปด้วยผู้นำและนอกเหนือจากแท็กติกก็เป็นเรื่องนี้นี่แหละครับที่ทำให้พวกเขาประสบความสำเร็จอย่างไรก็ตามครับนักเตะ 2-3 คนที่ทันยุคเซอร์อเล็กกับยุคเปลี่ยนผ่านผู้จัดการทีมอย่างเช่นเวนรูนี่ฟิลโจนต่างก็เคยออกมายอมรับนะครับว่าห้องแต่งตัวของปีศาจแดงนั้นไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้วความศักดิ์สิทธิ์นั้นไม่หลงเหลืออยู่เลยและนี่เป็นสิ่งที่ริโอเฟอร์ดินานด์เคยบอกกล่าวเอาไว้ครับริโอบอกว่าย้อนกลับไปถ้าคุณมองไปที่ห้องแต่งตัวของยูไนเต็ดคุณจะพบได้ว่าเรามีแต่ยอดผู้นำที่ทรงพลังและพวกเขาจะไม่ยอมให้สิ่งใดมาขัดขวางผลงานของทีมไม่มีใครมาขัดขวางชัยชนะและไม่มีใครมาขัดขวางจิตวิญญาณของเราได้พวกเราแข็งแกร่งมากเราไม่มีช่องว่างให้ใครมาขัดขวางเรื่องพวกนี้ได้เลยนี่คือสิ่งที่ริโอบอกนะครับอย่างไรก็ตามครับริโอเองเขาก็ยอมรับนะครับว่าตัวเองเนี่ยช็อกมากที่ได้เห็นวิดีโอของพอล ป็อกบากับเจสซี่ลินการ์ดเต้นกันในช่วงที่ผลงานทีมย่ำแย่ตอนนั้นเนี่ยนะครับปีศาจแดงอยู่กลางตารางแค่ทีมตกไปอยู่ตรงนั้นก็ถือว่าแย่แล้วนะครับแต่นักเตะในทีมอย่างป็อกบากับลินการ์ดเนี่ยดูไม่ได้สลดส้นตีนอะไรเลยครับเขาช็อกกับเรื่องนี้มากสำหรับริโอนะครับก็เลยโทรไปถามเวนรูนี่กัปตันทีมในเวลานั้นว่าเฮ้ยรอนนี่นั่นเกิดเหี้ยอะไรขึ้นวะเนี่ยนายปล่อยให้พวกแม่งทำเรื่องแบบนี้ได้ไงวะก่อนรูนี่จะตอบกลับมาว่าริโอ นายจะพูดแบบนั้นก็ไม่ได้หรอกห้องแต่งตัวของเราเนี่ยมันไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้วเพื่อนแล้วมันไม่ใช่แค่2คนนี้นะเว้ยมันมีเป็นกลุ่มใหญ่ๆเลยที่มองว่าฉันเป็นคนบ้าถ้าฉันพูดอะไรออกไปเนี่ยฉันก็ดูกลายเป็นคนแปลกแยกอะไรแบบนั้นมันก็เลยกลายเป็นว่าถ้าใครไปพูดปลุกใจทำตัวมี passion ทำตัวเป็นผู้นำก็จะถูกมองว่าเป็นคนบ้าหรือว่าคนแก่ตกยุคทันทีครับส่วนฟิลโจนส์ครับก็ได้ออกมาให้คำแนะนำกับอโมริมว่าก่อนจะปรับแท็กติกเนี่ยฮัลโหลอโมริมปรับทัศนคติของนักเตะก่อนเลยครับโดยโจนนั้นบอกว่าตอนนี้ผมคิดว่าก่อนจะมองเรื่องแท็กติกหลังสามของอโมริมเนี่ยเราควรมองเรื่องทัศนคติของนักเตะก่อนเรื่องนี้เนี่ยผมว่าแม่งเรื่องใหญ่กว่าเรื่องแท็กติกอีกนะผมว่าถ้าเราสามารถปรับจูนเรื่อง attitude จรรยาบรรณในการทำงานของนักเตะให้ดีขึ้นได้เนี่ยเรื่องแท็กติกผมว่าคุณไม่ต้องกังวลเลยว่ะนี่เป็นสัมภาษณ์จากปากอดีตนักเตะของแมนยูไนเต็ดเองนะครับซึ่งเขาก็ยืนยันนะครับว่าห้องแต่งตัวพวกเขาเนี่ยแม่งเปลี่ยนไปแล้วตลอดหลายปีที่ผ่านมามันเปลี่ยนไปจริงๆเปลี่ยนไปจนเราแทบมองไม่เห็นถึงภาษากายของนักเตะที่ดูเป็นแมนยูไนเต็ดเลยโค้ชหลายคนมีปัญหาเรื่องห้องแต่งตัวครับอย่างเช่นเดวิดมอยไม่ได้รับความเคารพมากพอมูรินโญ่เจอกับบรรยากาศลบๆหลังมีปัญหากับป็อกบาโซชาก็ถูกวิจารณ์ว่าใจดีเกินไปส่วนยุคของเทนฮากครับก็มีการเปิดเผยว่าเขากับผู้ช่วยอย่างมิเชลฟานเดอร์คาร์เฮี้ยบเกินไปจนนักเตะไม่ชอบนั่นเป็นเหตุผลที่ปีศาจแดงแยกทางกับฟานเดอร์คาร์และเอารุดฟานิตรอยเข้ามาและถึงแม้ว่าเทนฮากจะเฮี้ยบและมีกฎเกณฑ์ที่ชัดเจนแค่ไหนครับแต่เราก็เห็นได้เลยว่ามีนักเตะหลายคนครับพยายามลูบคมเขาอย่างเปิดเผยหลายต่อหลายครั้งไม่น่าเชื่อนะครับว่าเรื่องราวเหล่านี้เนี่ยเปิดเผยออกมาจากเหล่านักเตะที่อยู่ที่อังกฤษแต่ก็ไม่น่าเชื่ออีกครับว่าหลายคนในประเทศไทยก็ยังคงเชื่อสิ่งที่คนที่ไม่ได้อยู่ในห้องแต่งตัวพูดอยู่ว่ามันดีมันยอดเยี่ยมนักเตะทุกคนสุดยอดว้าวลาเวนเดอร์ฝุดๆไปเลยครับการเปลี่ยนทัศนคติในห้องแต่งตัวครับถือเป็นอีกหนึ่งงานใหญ่ที่รูเบน อโมริมเนี่ยต้องเผชิญนะครับซึ่งบุคลิกของเขาเนี่ยได้รับการวิเคราะห์จากสื่อโปรตุเกสว่าเขาเนี่ยเป็นคนตรงไปตรงมาชอบปกป้องลูกทีมมีความเป็นผู้นำและชอบสร้างบรรยากาศให้ทุกคนรู้สึกเหมือนเป็นทีมเดียวกันมากกว่าการวางตัวกดคนอื่นไว้ว่าข้าเนี่ยคือบอสเขาจึงกลายเป็นโค้ชคนโปรดของนักเตะลิสบอนครับแล้วก็สามารถควบคุมห้องแต่งตัวได้อย่าง 100% เช่นเดียวกับนักเตะครับก็ต้องแสดงความรับผิดชอบด้วยว่าพวกเขาเนี่ยต้องออกมายืนข้างหน้าบ้างไม่ใช่แอบอยู่หลังผู้จัดการทีมอย่างเดียวออกมานำบ้างออกมารับด้วยกันบ้างออกมาทำให้มันดูเป็นทีมบ้างคือจะบอกว่าถ้าที่ลิสบอนกับที่ยูไนเต็ดมันก็ต่างกันนะครับกับแมนยูไนเต็ดเองเนี่ยนะครับต้องบอกว่าอีโก้อาจจะมีมากกว่าลิสบอนแต่เราก็ได้แต่เพียงหวังว่าอโมริมนั้นจะไม่กลายเป็นโค้ชอีกคนที่ถูกห้องแต่งตัวของปีศาจแดงกลืนกินเพราะถ้าเขาเอาห้องแต่งตัวไม่อยู่เนี่ยนะครับเรื่องแท็กติกไปต่อได้ยากเหมือนที่ฟิลโจนส์บอกแต่อย่าไปเชื่อเลยครับฟิลโจนส์ก็แค่นักเตะครับเชื่อคนที่เขาบอกกันในโซเชียลดีกว่าเขาน่าจะรู้ดีกว่าเอาล่ะครับประเด็นที่3ครับคนที่ใช่ในสนามโอลด์แทรฟฟอร์ดการเปลี่ยนทีมทีมหนึ่งให้กลับมายิ่งใหญ่เนี่ยนะครับแค่เปลี่ยน attitude นักเตะเนี่ยมันไม่เพียงพอครับเพราะแฟนบอลที่เป็นเครื่องมือในการสร้างบรรยากาศก็ต้องรับการปรับเปลี่ยนทัศนคติด้วยเหมือนกันนะครับต้องยอมรับนะครับว่าที่ผ่านมาเหล่าเรดอาร์มี่เริ่มขาดความเชื่อมั่นต่อทีมรักของตัวเองเพราะผลงานตลอดหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยมันทำลายศรัทธาของพวกเขาเหลือเกินครับน้อยครั้งมากครับที่แฟนบอลเนี่ยจะอยู่จนจบเกมแบบเห็นภาพว่าเต็มสนามในวันที่แมนยูไนเต็ดโดนคู่แข่งนำนะเพราะพวกเขาเนี่ยนะครับไม่ได้เชื่ออีกแล้วว่าช่วงทดเวลาบาดเจ็บเนี่ยยูไนเต็ดจะกลับมาได้ครับพวกเขามองไม่เห็นความหวังความศรัทธาพวกเขาก็ลดน้อยลงและนั่นคืออีกหนึ่งงานของอโมริมครับเพราะว่าถ้าคุณจะกลายเป็นคนที่ใช่ของยูไนเต็ดได้ การได้รับศรัทธาแบบเต็ม 100% จากแฟนบอลปีศาจแดง ถือเป็นใบเบิกทางชั้นยอดครับ เพราะที่ผ่านมาครับกุนซือทุกคนของพวกเขาเนี่ยล้วนมีชะตากรรมไม่ต่างกันเพราะพวกเขาผลงานไม่ดีครับกุนซือเหล่านี้ก็อาจโดนแฟนบอลมองเป็นตัวตลก มองเป็นมีม และผู้นำแบบไหนกันล่ะครับที่กลายเป็นมีมได้ตลอดเวลาและคนที่กลายเป็นมีมตลอดเวลาเนี่ยจะเป็นผู้นำที่ซื้อใจผู้คนรอบข้างได้จริงๆเหรอครับสุดท้ายแล้วครับมันก็เลยไม่มีใครสักคนที่รอดพ้นจากเสียงโห่ในสนามโอลด์แทรฟฟอร์ดนอกจากเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันแล้วจะถามว่าการซื้อใจแฟนบอลมันเริ่มต้นจากอะไรครับอย่างแรกสุดเลยคือผลงานในสนามครับถ้าผลงานดีบรรยากาศก็ดีแน่นอนนะครับว่าอย่างที่ 2 ก็จะตามมาครับภาษากายของนักเตะเนี่ยมันก็คงจะต้องดีขึ้นตามไปด้วยถ้าคุณเป็นคนที่เปลี่ยนภาษากายของนักเตะปีศาจแดงให้กลับมาฮึกเหิมได้อีกครั้งเนี่ยรวมถึงมีการกระตุ้นกันตลอดเวลาเนี่ยนะครับคุณก็อาจจะได้รับคะแนนนิยมมากขึ้นโอเคว่าเกมนั้นอาจจะเสมอแต่ว่าภาษากายนักเตะมันดูแบบสู้สุดใจวิ่งกันโอ้โหภูมิใจในการใส่เสื้อแมนยูมากอะไรแบบเนี้ยผมว่าแฟนๆก็น่าจะชื่นชมในตัวอโมริมมากขึ้นอย่างที่ 3 ภาษากายและ character ของผู้จัดการทีมคือว่ากันตรงๆนะครับโค้ชแต่ละคนเนี่ยนะครับมี character ไม่เหมือนกันแต่ character ของผู้นำในแบบฉบับที่แฟนบอลเขาชอบส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนะครับมันจะต้องเป็นคนที่โดดเด่นออกมาท่ามกลางคนนับหมื่นลองคิดภาพนะครับคน 6-7 หมื่นแต่ว่าคุณมองไปที่คนเดียวแล้วคุณรู้สึกถึงออร่าคุณรู้สึกว่าเฮ้ยสมมติว่าเป็นวงออเคสตราผู้ชายคนนี้คือ conductor ที่ควบคุมวงออเคสตราอยู่ถ้าภาษากายเขาดีแบบนั้นเนี่ยนะครับแล้วมันเปลี่ยนเป็นกำกับให้นักเตะที่เหมือนกับนักดนตรีเนี่ยมีภาษากายที่ดีด้วยได้เนี่ยสิ่งเหล่านี้เนี่ยจะปลุกเร้าให้แฟนๆแบบโอ้โห ลุกขึ้นแบบเชียร์กันสุดเหวี่ยงอ่ะอันนี้พูดกันตรงๆนะครับคือต่อให้โดนนำกูก็ร้องเพลงไม่หยุดต่อให้โดนนำกูก็ร้องเพลงไม่หยุดอะแต่ที่ผ่านมาคือมันนั่งแล้วก็ดู iPad กันคือถ้าเข้าใจใช่ป่ะคือมันก็ไม่ได้ไงถูกไหมครับแฟนบอลเนี่ยเขาจะรู้สึกว่าอยากต่อสู้ไปเพื่ออะไรครับถ้าสมมุติว่าคุณไม่ได้แสดงศักยภาพที่ทำให้แฟนบอลเขารู้สึกว่าคุณกำลังควบคุมทีมของคุณอยู่ณเวลานี้คุณเป็นผู้นำของที่นี่เนี่ยแหละครับคือสิ่งที่อโมริมต้องทำผมคิดว่าเขาทำได้นะคือเรื่อง character เขาผมไม่ห่วงเลยผมรู้สึกว่าอโมริมเป็นโค้ชที่มี character ใช้คำว่าน่าจะก้าวไปสู่การเป็นตำนานของโค้ชได้ในอนาคตแต่ผมไม่ได้บอกนะครับว่าเป็นกับที่แมนยูหรือว่าที่ไหนแต่แค่รู้สึกว่าโค้ชแบบนี้มันมี character แล้วก็ดูเด็ดเดี่ยวดูมีความเป็นผู้นำนะครับสามสิ่งที่ผมพูดไปครับมันก็ได้เป็น key หลักที่โอลด์แทรฟฟอร์ดเลยครับคือมันเป็น key หลักที่แฟนๆเขาต้องการมากที่สุดในเวลานี้ครับทางนักเตะโค้ชและแฟนบอลต้องเชื่อมกันครับต้องเชื่อในเรื่องเดียวกันมีเป้าหมายเดียวกันและ support ซึ่งกันและกันครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับอโมริมจะเป็นคนที่ใช่หรือไม่ใช่เนี่ยบางทีเสียงเชียร์ในโอลด์แทรฟฟอร์ดอาจเป็นคำตอบให้กับเราก็ได้ถ้าคุณไม่เชื่อในเส้นเรื่องเดียวกันเนี่ยนะครับต่างคนต่างเชื่อคนละแบบครับสุดท้ายไม่มีทางไปรอดเลยครับมันก็เละครับนะฮะข้อสุดท้ายครับคนที่ใช่ในห้องเก็บถ้วยรางวัลครับนี่คือ loop ที่แฟนผีแดงคุ้นชินตลอดหลายปีที่ผ่านมาก็คือการที่โค้ชคนใหม่ในช่วงที่ผลงานไม่ดีเนี่ยจะถูกนำไปเปรียบเทียบกับโค้ชคนเก่าทั้งที่โค้ชคนเก่าเนี่ยเขาก็เคยโดนด่าและมีชะตากรรมไม่ต่างจากโค้ชคนใหม่นี้เลยเรายกตัวอย่างให้เห็นภาพชัดๆนะครับครั้งหนึ่งเนี่ยแฟนๆเคยยินดีที่มูรินโญ่โดนไล่ออกโซชาเข้ามารับงานต่อจากนั้นครับเขาได้รับคำชมเพราะว่าเล่นเกมรุกได้สนุกมากแต่พอเล่นเกมรุกได้สนุกแล้วไม่มีถ้วยแชมป์ก็ถูกแฟนบอลโจมตีอย่างหนักแล้วก็ถูกนำไปเปรียบเทียบกับมูรินโญ่อีกครั้งว่าเฮ้ยมูรินโญ่แม่งมีถ้วยแชมป์ทั้งที่ก่อนหน้านี้ก่อนที่มูรินโญ่จะโดนไล่เนี่ยมูรินโญ่ก็โดนด่าต่างๆนานาเลยครับจากแฟนๆนะครับ คือโด คนจำพวกเดียวกันนั่นแหละครับที่เคยยินดีที่โซชาโดนไล่ออกเนี่ยส่วนเทนฮากครับเข้ามารับงานต่อโซชาครับได้รับคำชมมีแนวทางการเล่นฟุตบอลมีถ้วยแชมป์ในปีแรกแล้วพอเข้าปีที่2ปีที่3ครับผลงานทีมก็ไม่กระเตื้องขึ้นเกมรุกฝืดเคืองเทนฮากก็ถูกนำไปเปรียบเทียบกับโซชาครับที่เล่นเกมรุกได้สนุกทั้งที่ก่อนหน้านี้ครับโซชาก็โดนแฟนบอลสาปแช่งว่ามึงไม่มีถ้วยแล้วก็โดนสาปส่งเหมือนเทนฮากเลยนะครับนั่นคือสิ่งที่อโมริมมีสิทธิ์ต้องเจอนะครับหากว่าเขาเนี่ยไม่สามารถเปลี่ยน3ข้อแรกที่เรากล่าวมาได้หรือว่าเขาอาจจะไม่มีถ้วยแชมป์ติดมือเนี่ยเขาจะถูกนำไปเปรียบเทียบกับเทนฮากทันทีครับดูสิเทนฮาก2ปียังมี2ถ้วยเลยแล้วไหนถ้วยอโมริมวะเพราะฉะนั้นนี่นะครับการเอาโค้ชเก่ามา discredit โค้ชใหม่เนี่ยคือเรื่องที่เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าซึ่งอโมริมเนี่ยจำเป็นจะต้องทำวิธีการใดๆก็ได้เพื่อหลีกเลี่ยงการโดนเอาชื่อคนเก่ามาเปรียบเทียบและลดความกดดันของตัวเองลงไปให้ได้ซึ่งวิธีการที่หนักแน่นที่สุดก็คือมีเกราะป้องกันด้วยถ้วยแชมป์นั่นแหละครับการมีถ้วยแชมป์อย่างเดียวเนี่ยมันอาจจะไม่เพียงพอที่ทำให้คุณอยู่รอดนะครับเพราะว่าฟานเกากับเทนฮากเนี่ยพิสูจน์เรื่องนี้ไปแล้วแต่อย่างไรก็ตามครับคุณน่าจะต้องมีถ้วยไว้ก่อนเป็นเกราะป้องกันหลังจากนั้นครับสิ่งที่คุณต้องมีคือฟอร์มการเล่นที่คงเส้นคงวามีแท็กติกที่ชัดเจนมีอันดับตารางคะแนนที่น่าพอใจและมีลู่ทางให้เห็นว่าการคว้าแชมป์ครั้งนี้ไม่ใช่การประสบความสำเร็จแบบฉาบฉวยแต่ชัยชนะครั้งนี้เนี่ยมันมีแววจะต่อยอดไปสู่การเป็นยอดทีมในระยะยาวได้เพราะฉะนั้นครับไอการที่เทนฮากเนี่ยนะครับคนที่มีถ้วยแชมป์ในทุกปีเนี่ยโดนไล่ออกไปเนี่ยนะครับมันก็เหมือนเป็นไฟบังคับเหมือนกันนะว่าอโมริมเนี่ยอย่างน้อยๆเนี่ยก็จำเป็นจะต้องมีถ้วยแชมป์อย่างน้อย1ใบใน2ปีแรกแหละไม่อย่างนั้นเขาจะโดนเปรียบเทียบและเจอกับภาวะกดดันไม่ต่างจากกุนซือคนอื่นๆเลยซึ่งอย่างที่บอกไปนะครับถ้วยแชมป์อาจไม่ใช่คำตอบทั้งหมดแต่การมีมันเนี่ยก็อาจจะเป็นเกราะป้องกันที่ดีครับแล้วแน่นอนว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดคือคุณต้องทำให้ทีมของคุณเล่นได้อย่างคงเส้นคงวาและมีอนาคตมีโค้ชเยอะแยะมากมายครับที่ไม่ได้ถ้วยแชมป์ในปีแรก2ปีแรกบางโค้ช3ปี4ปีด้วยซ้ำนะครับแต่ช่วงเวลาหลังจากนั้นหลังจากที่เขาพาทีมเล่นอย่างคงเส้นคงวาเนี่ยเขากลายเป็นตำนานของสโมสรได้ผมไม่ต้องพูดชื่อครับมันมีหลายคนจริงๆนะครับไม่ต้องโยงมาทีมผมแล้วกันนะมันมีหลายคนมากๆเพราะฉะนั้นนะครับผมว่าแฟนบอลก็เป็นอีกหนึ่งจุดครับที่อยากจะให้เข้าใจเรื่องนี้ไว้ด้วยเหมือนกันว่าถ้ามันไม่มีถ้วยแชมป์เนี่ยมันเล่นดีมีทรงคงเส้นคงวาก็ support กันไปแล้วก็อย่าลืมโทษนักเตะบ้างเพราะว่านักเตะแมนยูเนี่ย attitude ไม่ได้เลยจริงๆนะครับอันนี้ผมบอกตรงๆนะแน่นอนนะครับ4ข้อนี้ก็เป็น4เรื่องสำคัญที่สุดที่อโมริมจำเป็นต้องมีครับและเห็นได้ชัดเลยว่าแต่ละข้อเนี่ยมันก็เชื่อมโยงกันทั้งหมดหากคุณอยากจะควบคุมบรรยากาศในห้องแต่งตัวให้ได้คุณจะต้องควบคุมโอลด์แทรฟฟอร์ดให้ได้หรือถ้าคุณควบคุมแท็กติกการเล่นไม่ได้ห้องแต่งตัวและโอลด์แทรฟฟอร์ดก็จะไม่เชื่อใจคุณอโมริมมีงานหนักรออยู่ครับเขาต้องทำทั้งหมดนี้เพื่ออยู่รอดให้ได้และอโมริมจะต้องทำทั้งหมดนี้เพื่อพิสูจน์ว่าเขาคือคนที่ใช่และเราไม่สามารถรู้อนาคตได้เลยว่านี่คือตัวเลือกที่ถูกต้องหรือไม่เวลาเท่านั้นจะเป็นคำตอบรอติดตามชมตอนต่อไปของ Manchester United ภายใต้การคุมบังเหียนของรูเบน อโมริมเฮดโค้ชที่หลายคนบอกว่านี่คือตัวจบครับ หลายคนที่ว่านี่คืออาจารย์หลากับพี่เบลนะฮะก็ไปทัวร์ลงกันเองแล้วกันนะครับฟังแล้วมันเครียดใช่ไหมครับถ้าเครียดเนี่ยผมมีของกินมาแนะนำครับข้าวเกรียบ PR Big Bag ครับมี3รสชาติรสมะเขือเทศรสกุ้งแล้วก็รสสาหร่ายนะครับสามารถหาซื้อได้แล้วครับที่ 7-Eleven ทุกสาขาหรือจะเดลิเวอรี่ผ่านแอปก็ได้นะครับช็อปออนไลน์มาทาง Shopee ราคาเดิม20 บาทเท่านั้นครับเพื่อนๆคิดไงกันบ้างครับกับสิ่งที่ผมพูดไปทั้งหมดนะฮะก็พยายามจะสวมวิญญาณเป็น แฟนบอลปีศาจแดงนะครับแล้วก็พยายามที่จะเข้าใจให้มากที่สุดผมเชื่อว่าผมเข้าใจนะผมเข้าใจจริงๆนะครับแล้วก็อยากจะให้แฟนบอลเข้าใจแล้วก็ให้โอกาสเฮดโค้ชคนใหม่ด้วยแล้วก็สิ่งสำคัญที่คุณต้องไม่ลืมนะครับผู้จัดการทีมเป็นคนควบคุมทั้งหมดก็จริงครับแต่ว่าถ้าปัญหารอบนอกมันเยอะเกินกว่าจะควบคุมเนี่ยบางทีก็ต้องให้เวลาผู้จัดการทีมด้วยนะครับอโมริมไม่ใช่เทพที่ไหนที่จะมาเสกให้ปีศาจแดงกลายเป็นสุดยอดทีมได้ภายในเวลา 6 เดือนหรอกนะครับฉะนั้นให้กำลังใจแล้วก็คอย support อย่างเข้าใจแต่ก็ต้องไม่โลกสวยเกินไปเหมือนกันนะครับนี่คือเรื่องของเกมเองครับลองคอมเมนต์มาแล้วกันเดี๋ยวเจอกันใหม่โอกาสหน้าวันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ
Who ready? We ready? Who ready?